สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาถมที่ครับ ก็วันนี้ก็จะมาเปิดเผยรายได้ของสิบล้อครับ ก็รายได้ของสิบล้อก็ จะตกวันละยี่สิบเที่ยวครับ ยี่สิบเที่ยวเที่ยวละสองร้อยห้าสิบก็ห้าพันครับ ต่อคันครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีครับ ก็ยี่สิบเที่ยวก็ห้าพันครับ ค่าเชื้อเพลิงก็อยู่ที่ประมาณวันละพันห้าครับ สำหรับรายได้รถสิบล้อนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณวันละสามพันห้าครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีมากครับ แต่สำหรับรถไถก็ วันละสี่ห้าพันเหมือนกันครับ แต่ว่ารถไถนี่ จะประหยัดประหยัดน้ำมันกว่าครับ มาตั้งแต่เช้านู่นแหละครับ แมคโครพังครับ ถึงได้ทำงานตอนบ่ายครับวันนี้ ก็เสียหนึ่งครับเหมือนเดิม กองละห้าสิบครับ สำหรับรถสิบล้อก็วันละห้าพันครับ ค่าเชื้อเพลิงก็พันห้าครับ แต่ว่าสำหรับรถไถก็ค่าเชื้อเพลิงก็อยู่ที่ประมาณ วันละ ห้าหกร้อยครับ แต่ว่าถือว่ารถไถค่าเชื้อเพลิงน้อยกว่าครับ แต่ว่า ก็ได้ตังค์สูสีกันครับ ดูความแรงของเขาครับ นี่ หินก็สวยครับวันนี้ ก็ เป็นทุ่งนาครับ จัดเต็มใบมีดครับ พื้นที่ก็คับแคบอย่างนี้นะครับ ทำงานลำบากครับ สำหรับอาชีพรถสิบล้อครับ แต่ถ้าเป็นหกล้อก็ จะทำสบายครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ